รถขุดนำเข้าราคาถูกคันนี้ได้รุ่นใหม่ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ บอกได้เลยว่าจับจองเข้ามาได้เลย คันนี้ไม่ข้าม สามแสน บาท คันนี้เป็นรถขุด IHI สามห้า เจ เอ็กซ์ ขนาด สามจุดห้า ตันนั่นเองนะครับ เป็นบอดี้ทรงกลมมนขนาดกระทัดรัดคล่องตัวในการใช้งานคุณลูกค้าใช้งานในที่แคบได้ดีนะครับ สามารถขนย้ายได้โดยง่ายนะครับ เพียงแค่ต่อสาลี่ลากหนึ่งตัวสามารถขนย้ายได้เลย boom arm ยาวสวยนะครับ สามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆบุ้งกีสภาพสวยเดิมนะครับ ผมสามารถขุดดิน ขุดวางท่อนะครับ ผมขุด footing ตอบโจทย์การใช้งานได้ทุกรูปแบบนะครับ boom arm ยาวและมีลาย piping มาพร้อม สามารถต่อหัวแยกหัวสว่านให้กับคุณลูกค้าได้เลยทีเดียว มาในรูปแบบหลังคาครับ สภาพสวยเดิม control จะอยู่ทางด้านหน้าเป็นระบบ control น้ำมัน ขับนิ่มขับง่ายนะครับ การใช้งานต่างๆไม่ยุ่งยากเลยทีเดียว ด้านขวาก็จะเป็นตัวบังคับฐานดันเป็นคันเร่งนะครับ ช่วงล่างมาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็กใบดันมีให้คุณลูกค้าเรียบร้อย ก็กำลังยกตัวแรงดีเยี่ยมนะครับ คันนี้ได้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Isuzu เครื่องเดิมจากโรงงานประหยัดน้ำมัน เครื่องก็ทนทานมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ Isuzu นั่นเอง ปั๊มไฮดรอลิกก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ถังน้ำมันดีเซล ถังน้ำมันไฮดรอลิกก็อยู่ทางด้านขวามือของคนขับนั่นเอง การดูแลไม่ยุ่งยากที่สำคัญ คันนี้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ผมอะไหล่มีเยอะมากมายนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยในส่วนของตรงนี้ คันนี้ก็เป็นรถขุดนำเข้าราคาขายถูกๆไปเลยครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขนาด สามจุดห้า ตัน ราคานี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองขับได้ครับ ที่ร้านสองรถสวยอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูสินค้านะครับ อยากให้เราถ่ายรูปตรงไหนให้ดูเพิ่มเติม หรืออยากดูวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามฝ่ายขายเราเข้ามาได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ มีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับผม หรือท่านใดที่สะดวกนำรถมารับที่ร้านก็มารับได้เช่นเดียวกัน ท่านใดชอบคันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จับจองเข้ามาได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ